Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Risa พาทุกคนมารู้จักกับต้นเตยหนามนะคะ หรือเตยทะเลนะคะ เดี๋ยววันนี้ Risa จะนำหน่อของต้นเตยทะเลนี้ไปปลูกกันนะคะทุกคน โดยนำไปปลูกลงที่พื้นดินนะคะ จะไม่ได้ใส่กระถางแบบนี้นะคะทุกคน เตยทะเลนะคะ จะมีลักษณะใบที่เป็นหนามนะคะ หนามจะอยู่บริเวณแถบใบ จะมีกลิ่นหอมนะคะ หอมคล้ายๆใบเตยหอมเลยค่ะทุกคน แต่กลิ่นจะไม่แรงเท่าใบเตยหอมนะคะ ใบจะใหญ่มากๆค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นพันธุ์ใบยักษ์นะคะ ใบใหญ่ยักษ์นะคะ ถ้าเรานำมาปลูกในกระถางนะคะ ต้นเขาจะไม่สูงมากนะคะ ทุกคน จะมีลักษณะเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเรานำปลูกลงพื้นดินโดยที่เราไม่ใช้กระถาง ต้นเขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะค่อยๆทิ้งกาบใบที่แก่แล้วนะคะ แต่นานมากนะคะ ทุกคนกว่ากาบใบเขาจะเอ่อเฉานะคะ กว่าเขาจะทิ้งใบก็อยู่นานมากๆค่ะทุกคน หนามของเขาจะคมมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่บริเวณแถบใบทั้งสองข้าง วันนี้ Risa ก็จะขยายพันธุ์โดยวิธีการแยกหน่อนะคะ จะนำหน่อเล็กๆนะคะ ไปปลูกนะคะ คนทั่วไปนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ จะมีลักษณะใบที่สวยงามนะคะ เมื่อลำต้นค่อยๆสูงขึ้นไปจะเอ่อจะมีลักษณะลำต้นคล้ายๆต้นวาสนานะคะ ทุกคนนึกภาพออกไหมคะ เมื่อเขาทิ้งกาบใบเก่าแล้วนะคะ ต้นก็จะคล้ายๆกันนะคะ คือจะค่อยๆสูงไปเรื่อยๆแบบนั้นนะคะ เตยทะเลนี้จะเป็นพืชตระกูลเตยเลยนะคะ จะชอบดินร่วนหรือดินที่มีความชื้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาหักหน่อของเตยทะเลกันนะคะ ดึงเอาหน่อของเขาไปปลูกนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะทุกคน เพราะว่าหน่อจะมีรากอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนดู เนี่ยค่ะ ดึงออกมาก็เจอรากเลยนะคะ ปักลงดินแล้วก็รดน้ำทุกวัน แค่นี้ก็ติดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงเอาเลยค่ะทุกคน นี่ได้แล้วค่ะ สามารถนำไปปลูกเป็นรั้วบ้านก็ได้นะคะ ได้เยอะแล้วนะคะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินปลูกกันเลย เดี๋ยวจะปลูกเป็นแถวบริเวณตรงนี้เลยนะคะ จะปลูกเรียงกันเป็นแถวเดียวนะคะ เป็นแนวยาวแค่แถวเดียวนะคะวันนี้ มาค่ะ มาปลูกกันเลยค่ะ นำหน่อของเตยทะเลมาวางแล้วก็นำดินกลบๆนะคะ จากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารดน้ำกันนะคะ ไว้ต้นเตยทะเลแตกกอสวยงาม เดี๋ยว Risa จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ Risa ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ